เฮ้ย ตอนนี้แบบอยากทำช่องแบบจริงจังว่ะแบบเป็นช่องแบบเพื่อชีวิตแล้วแบบเป็นช่องผม
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นช่องผมเองเลยคือแบบมีแค่กีตาร์โปร่งกับโซโล่แบบยาวๆเออเพื่อชีวิตเลยยาวๆเลย
เพื่อชีวิตเหรอ cover ป่ะเฮ้ยจริงๆนะ
ไม่เพลงผมเองเลยเพลงผมเองเลยแต่งแบบเนี่ยเดี๋ยวให้ตีแต่ง
ไอ้ตีแต่ง
เออแล้วแบบยาวๆนะโอ้โหผมว่า
กูว่าเริ่มไม่ดีแล้วเพราะยังไงดนตรีก็ต้องกูทำอยู่ดีอ่ะ ไม่ต้องทำหรอกเหนื่อย
ไม่ไม่
จริงไม่ดังหรอก
ไม่พี่ไม่ต้องทำ พี่แค่แบบพี่ไม่ต้องทำนะพี่แค่เอาอย่างงี้พี่ไม่ต้องทำเลยพี่แค่แบบมาปุ๊บพี่หยิบโน้ตบุ๊ก ใช่ป่ะมานี่
ออกจากบ้านก็ทำแล้วไอ้สัตว์
พี่ไม่ต้องทำพี่หยิบโน้ตบุ๊กแล้วพี่แบบเอา sound card แล้วก็ ไม่ร้อง แค่นั้น คืออย่างอื่นพี่ไม่ต้องเอามาเลยนะพี่เอาแค่โน้ตบุ๊ก sound card ไมค์ฮะแล้วก็
อ่า
pop filter
แล้วกูต้องกดอัดได้ไหม
ไม่โอ้ย สบายเดี๋ยวนี้พี่ไม่ต้องกดแล้วพี่ผมนั่งข้างๆพี่บอกเลยผมไปจิ้มแอร์
คือจะทำอ่ะ คือจะเอาอ่ะกูจะเล่น ยังไงก็ไม่รอด
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ช่องแบบที่มันเป็นเพลงฟังอ่ะมันคน <laughs> มันฟังนะเว้ยมันมาง่ายว่ะผมว่า แล้วผมด้วยไงด้วยเป็นผมอะผมว่าคือแบบผมเป็นคนแบบร้องดีอยู่แล้วไง
แม่งจะเอาไอ้สัตว์ แม่งจะเอาให้ได้ มึงนี่เหี้ยจริงๆนะ แม่ง
ยิงยาวๆนะครับโอ้โหแบบออกไปเลยเพื่อชีวิตล้วนๆไม่ได้ cover นะเพลงผมเอง
เออเพลงพี่ใครแต่ง
มึงไง
กู
เออให้ตีแต่
ใครทำดนตรีใครทำดนตรี
ก็กูเนี่ยแหละ
พี่โหน่งไม่ได้ทำ
อ๋ออ๋อไม่ได้ทำ
ใช่คืองานเนี้ยคือพี่โหน่งไม่เหนื่อยเลยพี่โหน่งแค่แบบเอาโน้ตบุ๊กมาเห็นปะเอาโน้ตบุ๊กมาเอา sound card มาเอาไมค์มาแค่นั้นเอง
ไอ้เหี้ยกูบอกให้มึงกดนู่นกดนี้ก็เหมือนกูทำปะวะ
แต่อย่างน้อยพี่ไม่ต้อง mix ไง
ฮันนะ
เออ เพราะว่าพี่ mix ออกมาเนี่ย
มึง
ไม่เห็นไม่ดังสักเพลงเลย
มันก็ต้องใช้ประสบการณ์
อืมก็ไม่ ก็น่าจะน่าประสบการณ์ก็น่าจะได้แล้วนะก็ตอนนี้ก็40 กว่าแล้ว
ไอ้สัตว์
คือไม่ได้ mix ครั้งสองครั้งแล้วอะ